ประชาชนชาวจันทบุรีกว่า เก้าร้อย คน ร่วมจุดเทียนน้อมรำลึกในหลวงรัชกาลที่ เก้า ในวันนวมินทรมหาราชบริเวณริมคลองภักดีรำไพ ที่บริเวณริมคลองภักดีรำไพจังหวัดจันทบุรี นายมนสิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดเป็นประธานในพิธีจุดเทียนน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ซึ่งตรงกับวันที่ สิบสาม ตุลาคม โดยมีข้าราชการภาคเอกชนและประชาชนกว่า เก้าร้อย คนเข้าร่วมกิจกรรม เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ภายในงานมีการจัดแสดงจากกลุ่มพลังมวลชนจำนวน ห้า กลุ่ม พร้อมการบรรเลงและขับร้องเพลงเทิดพระเกียรติ โดยวงดนตรีจากหมวดปฏิบัติการจิตวิทยา กองบัญชาการป้องกันชายแดนจันทบุรีและตราด ก่อนเข้าสู่กิจกรรมจุดเทียนน้อมรำลึกและร่วมขับร้องเพลงสดุดีมหาราชาอย่างพร้อมเพรียง ทั้งนี้การเลือกจัดกิจกรรมณริมคลองภักดีรำไพมีความสำคัญเนื่องจากคลองสายนี้เกิดจากแนวพระราชดำริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ เก้า เพื่อบรรเทาอุทกภัยเมืองจันทบุรี หลังจากเกิดเหตุอุทกภัยครั้งใหญ่ที่ถนนสามสายขวางทางน้ำ จนคลองภักดีรำไพช่วยบรรเทาปัญหาน้ำท่วมและสร้างความผาสุกแก่ประชาชน นอกจากนี้ภายในงานยังมีบริการอาหารและเครื่องดื่มแก่ผู้ร่วมงาน และปิดท้ายด้วยการจุดพลุเฉลิมพระเกียรติจำนวน สองร้อยสามสิบสี่ นัด ท่ามกลางความซาบซึ้งใจของชาวจันทบุรีที่มาร่วมแสดงความจงรักภักดีในวันสำคัญนี้
ขณะที่ตลอดทั้งวันของวันที่ สิบสาม ตุลาคมนะคะ ที่อาคารอเนกประสงค์โรงเรียนชนกัญญานุกูล อำเภอเมืองชลบุรี นายนฤทธิ์นิรามัยวงศ์ ผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยนางสุพิญญานิรามัยวงศ์ นายกเหล่ากาชาดจังหวัดชลบุรี ร่วมพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะ เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร เพื่อแสดงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ของพระองค์ นายภาสกรบุญยลักษณ์ผู้ว่าราชการจังหวัดระยองร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์จำนวน แปดสิบเก้า รูปเพื่อถวายเป็นพระราชกุศลเนื่องในวันนวมินทรมหาราชผู้ว่าราชการจังหวัดระยองก็ยังได้นำประกอบพิธีวางพวงมาลาและยืนสงบนิ่งเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงความอาลัยและน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรอันหาที่สุดมิได้
ที่อาคารศาลาเฉลิมพระเกียรติสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชอำเภอเมืองจันทบุรีได้จัดพิธีเนื่องในวันนวมินทรมหาราชเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร โดยมีนายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานร่วมกันทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระสงฆ์และสามเณรจำนวน ห้าสิบ รูป จากนั้นชมรมนาฏศิลป์ไทยประยุกต์กลุ่มจิตอาสาพร้อมใจกันรำเทิดพระเกียรติและวางพวงมาลาเพื่อแสดงความเคารพและน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ นายชานนท์วาสิกสิริผู้ว่าราชการจังหวัดนครนายกเป็นประธานในพิธีสวดพระพุทธมนต์และทำบุญตักบาตรถวายพระราชกุศลเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตวันนวมินทรมหาราช สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ ศาลาการประเรียนวัดอุดมธานีพระอารามหลวงเพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร